สวัสดี day ยี่สิบแปด ครับ วันนี้นัดประชุม สิบเอ็ดโมงเช้าประชุมกับเพื่อนๆ แก๊งมันดี มันดีก็คืออาร์ตอีกแบงค์อ้ำคิงโดมครบประมาณหกคนอะประชุมกันว่าสรุปแล้วจะเอายังไง เพราะว่าถ้าประชุมวันนี้แล้วรู้สึกว่าไม่มีความคืบหน้าเอ่อมันดีอาจจะไม่ได้ทำแล้วที่เราไปถ่ายกันมาครับทุกคนมันยังไม่ได้ on เลยครับ คือผมผม on ไปจบไปรอบนึงแล้วก็เริ่มรอบใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าของมันดียังไม่ได้ on เลยเพราะว่ามีปัญหาด้านการทำเรื่องตัดต่อ เห็นไหมผมบอกแล้วตัดต่อมันเป็นปัญหาจริงนะเว้ยเป็นเรื่องใหญ่นะเว้ยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเราทำงานกับเพื่อน พอทำงานกับเพื่อนเพื่อนก็จะงานกลุ่มอธิบายสั้นๆแบบนี้แล้วกัน ก็แบบนั้นแหละ เราถึงเรียกประชุมแบบว่าเอ้ยมันจะมัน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 ไม่ได้แล้วนะ <laughs> มันทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะ ถ้าวันนี้แล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้มีความคืบหน้าหรือกระตือรือร้นก็คงแยกกันทำของตัวเองเหมือนเดิม เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย มันก็แค่เหมือนเดิมครับ แค่ไม่ได้เพิ่มเรื่องของการทำช่องกลุ่มเข้ามา เพราะมันไม่คืบหน้าจริงๆ แล้วมันรู้สึกเสียเวลาสำหรับใครที่ขออยากเห็นรวมๆกันรวมๆกัน มันประมาณนี้ครับ คือทำงานกับเพื่อนมาประมาณเนี้ยที่คุณยังไม่ได้เห็นก็เพราะแบบเนี้ย แต่เราเราคงเอ่อลงแบบ detail ลึกๆไม่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความลับภายในกลุ่มประมาณนั้นวันนี้ประชุมเช้า เดี๋ยวประชุมก่อน จริงๆอ่ะอีกหนึ่งนาทีประชุม แต่ยังไม่มีใครเข้า Discord เลยครับ สรุปว่าถ้าคนคนไม่เข้า Discord อ่ะลองดูดิ ประชุมมันดี มาคนเดียว เห็นไหม แล้วนัดนัดกี่โมงนะสิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าไม่มีใครเข้าเลย คิดดูเอา ถ้าสมมติว่ามาสายสิบห้านาทีผมโละเลยไม่เอาแล้ว นี่ไง เท่ป่ะ พูดอย่างนี้ดูเท่ จริงๆมันเครียดนะครับ <laughs> มันแค่เรื่องตรงเวลาเองอะไอ้ที่เราไม่ต้องเดินทางด้วยตื่นมาเข้า Discord ยากตรงไหน คัดก่อน เดี๋ยวประชุมแล้วว่ากัน เย่ดีใจจัง มีคนเข้ามาแล้วห้าที late ห้าที แต่ก็มี <coughs> โอ้โห slate เต็มคอยนี่พี่แบงค์เข้ามา แต่พี่แบงค์บอกว่าเดี๋ยวตามให้เพื่อน ก็ดีแหละ ตามเพื่อนมันก็ดีแหละ แต่มันเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนตอนเรียนมหาลัยเลยอะเดี๋ยวตามให้เพื่อน เพราะว่าเมื่อคืนผมน่าจะแบบว่าพรุ่งนี้ประชุม สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงคืนได้แหละ แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือไม่ได้ไม่ได้แบบอยู่ดีก็พิมพ์ว่าจะประชุม สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงคืนนะ ก่อนหน้านั้นมันก็แบบว่าเอ่อเดี๋ยวนัดประชุมกันหน่อยตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่หัวค่ำเลยตั้งแต่สองเนี่ยตั้งแต่หกโมงเลยเมื่อวานนะแล้วก็อ่านห้าตอบหนึ่งอ่ะวันนี้ได้นะแล้วก็ว่าวันนี้เหรอก็เข้าดิสไปก็ไม่เห็นมีใครมา <laughs> กูเลยพิมพ์ไปแบบแบบนัดประชุมแบบล็อกล็อกล็อกวันก็ไม่ใช่ปะโอเคผมว่ามันดีไม่น่าได้ไปต่อทุกคนผมมองภาพแล้ว แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่าอาจจะทำช่องรวมกันได้อะไรอย่างนั้นนะ อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้แต่อย่าไปคาดหวังเพราะสุดท้ายแล้วผมจะทำ AUM_CCP มากกว่ามาอีกคนละนี่มาอีกคนละพี่แบงค์ตามเพื่อนมาพี่แบงค์ตามเพื่อนมาหมดแล้วครับสรุปการประชุมเมื่อกี้นะครับ ไปต่อแหละ แต่ต้องดูก่อนว่า <laughs> ไปต่อแค่ไหน ถ้ามันดีก็ไปต่อเรื่อยๆ ทุกคนจะได้เห็นมันดีของเรา อาจจะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราสรุปหลายๆอย่างให้ฟังกันนะครับ แต่ขอเป็นช่วงเย็นๆแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสรุปเนาะ ตอนเช้าๆเดี๋ยวขอทำงานก่อน พูดประโยคนี้มาทุกวันเลยอ่ะแบบไม่มีวันหยุดเลยนะ มีวันหยุดวันหนึ่งก็คือวันที่ไปเที่ยวกับเฮเลน ก็ดีนะ เป็นวันหยุดที่ดี ครับ ถ้าทำงานก่อน เจอกัน ถึงเวลา ที่ทุกคนลอยคอคือวันนี้เราเว้นว่างเราทำงานมาทั้งวัน ไม่มี insert ด้วยขี้เกียจถ่าย มา เริ่มเราจะมาสรุปในด้านของอะไรบ้างดีนะ ตอนแรก list มาแล้วครับว่าจะพูดในด้านไหนบ้าง เอาเรื่องนี้ก่อน เดือนนี้เราทำอะไรบ้าง แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทั้งเดือนนี้นะครับ สรุปได้เลยว่าเราวางเป้าหมายไว้ว่าจะลง TikTok วันละหนึ่งคลิปเนี่ย เราทำได้ในเป้าหมายแรก TikTok เนี่ยเรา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 ลงได้ทุกวันเลยวันละหนึ่งคลิปตึ๊ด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 แต่ว่าเป้าหมายที่สองของการทำ TikTok ก็คือลงได้มากกว่าหนึ่งคลิป ก็คือลงสองคลิปในทุกวันสามคลิปในทุกวันอะไรเงี้ยทำไม่ได้ครับทำไม่ได้เพราะว่าหลายปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งเรื่องการออกกองก็ต้องคำนวณคอนเทนต์ว่าต้องถ่ายเท่าไหร่ต้องใช้เงินนะ ต้องมีงบประมาณในการออกนะทำให้เรารู้สึกว่าการออกกองถี่ๆอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนั่นคือหนึ่งสองเวลาที่เราจะต้องใช้ในการคิดคอนเทนต์ TikTok ครับ มันเอามาถูกลงในการทำเป็น vlog หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของเรา อ่า มันคือแบบ เอาแว่นออกก่อน มันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของเราแทนก็คือแบบเอาเวลามาลงกับการตัดต่อทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเบื้องหลังประมาณนี้ นึกออกประมาณนี้ก็เลยมีการปรับเปลี่ยน vlog และว่าหลังจากวันพรุ่งนี้จะทำเป็น week แทนแล้วนะ ก็คือ ยี่สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไป เจ็ด วันจะนับเป็น week ที่ สี่ ไม่ต้องเป็น week ที่ ห้า จะปรับเป็น week แทน โอเค ในด้านของการเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็ถือว่าได้ในระดับระดับหนึ่งเราเราตั้งไว้สูงกว่านั้น แต่ว่าเราทำได้แบบ minimum อ่ะเราไม่ได้ทำแบบ maximum อ่ะเราทำแบบ minimum แล้วก็ในด้านของลูกค้านะครับที่เราตั้งเอ้ยอยากได้สักสิบตัวผมไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดในคลิปไหนหรือเปล่าว่าอยากได้สิบตัวสิบสองตัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันลูกค้าเข้ามาจริงๆแล้วรวมเดือนรวมแบบสิ้นเดือนมกราด้วยประมาณเจ็ดตัวก็คือไม่ได้เยอะพอจะเลี้ยงเราได้มันพอในขณะที่อยู่ในเดือนต่อไปออกกองได้แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเยอะมากกว่าที่เราตั้งไว้อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งที่เราต้องทำมากกว่านี้ก็คืออาจจะเพิ่ม channel ลูกค้าในการลงสินค้าได้นอกจาก TikTok แล้วอาจจะมีไปทำมีมในเพจไหมไปทำบาบาบาเพิ่มตึ๊ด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 ซึ่งคิดไว้แล้วแต่ว่ายังอาจจะยังไม่พูดตอนนี้ทำเพิ่มไหมเราจะได้แบบมีช่องทางในการที่ลูกค้ามาลงงานได้มากขึ้นอ่าในด้านการเงินก็วางไว้ประมาณนั้นการเงินยังไม่ดีขึ้นแต่ไม่ได้แย่แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับดีขึ้นแบบดีแบบดีสัสๆอ่ะดีจนแบบหลายคนทักอ่ะดีจนแบบเพื่อนๆแฟนพ่อแม่ทักว่าแบบเออดูอารมณ์ดีขึ้นหรือเปล่า ลองเปรียบเทียบ day ที่หนึ่งวันที่หนึ่งลองเปรียบเทียบเอานะว่าแบบลักษณะการพูดกับวันเนี้ยน้ำเสียงหน้าตาอะไรเงี้ยมันต่างกันยังไงลองเปรียบเทียบดูเอาแล้วกันอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งความคาดหวังว่าโอเค vlog ร้อยแปดสิบวันตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนดูถึงหลักพันคนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออลงลงไปอะไรงั้นแหละลงลงไปแต่ว่าปรากฏว่ากลายเป็นว่าคนน่ะก็ยังมีตามประมาณ สองพัน หนึ่งพัน คือเอางี้ หนึ่งพัน คน ยืนดูเราอยู่อ่ะมันก็เยอะแล้วอ่ะสำหรับผมอะนะก็มองแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนจาก Vlog Vlog Day เป็น Week ก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็ในวันในเดือนหน้าครับจะมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากๆเลยจะมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นมาแทน Vlog ร้อยแปดสิบ วันดีกว่า แทนที่จะแบบว่าทำแบบ Vlog ร้อยแปดสิบ วันที่มันแสนจะน่าเบื่อ เพราะกูรู้สึกกูเบื่อ ผมเบื่อมากที่ต้องแบบเอ้ยวันนี้กูไม่ทำอะไรเลยเหรอวะแบบมันซ้ำอีกแล้วเหรอวะเพราะว่ามันซ้ำก็คือแบบเราต้องมาตัดต่อต้องทำเหมือนเดิมทุกวันให้คนดูเหรอกูว่าถ้าทำเป็น week ไม่ดีกว่าเหรออ่ะแล้วก็สิ่งที่สร้างความต่างเลยก็คือ TikTok เราเนี่ยก่อนเราออกเราก็มียอดวิวได้ไม่สูงมาก แต่พอเราออกมาเราก็คิดคอนเทนต์ได้ได้ดีขึ้นได้คมขึ้นดีกว่าทำให้ยอดวิวใน TikTok เดือนกุมภาเดือนที่หนึ่งของเรา ยอดวิวรวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้าน แล้วผมลงประมาณ สามสิบ คลิปก็เฉลี่ยว่าน่าจะประมาณ สามสิบ กว่าคลิป ถ้าเฉลี่ยก็ประมาณคลิปละล้านอะไรอย่างนี้ แต่มันคือเฉลี่ยนะ เพราะบางคลิปก็ สาม ล้าน บางคลิปก็ สี่ ล้านอะไรอย่างนี้ ส่วน YouTube ครับ YouTube ยอดวิวรวม ไม่อยากพูดเลยเหี้ยหกแสนยอดวิวรวมนะครับ ยอดวิวรวมของ YouTube หกแสน YouTube เป็นบ้านหลังแรกของกู แต่ YouTube ให้กูน้อยมาก <laughs> ให้หลาย ๆ อย่างกูน้อยมาก เข้าใจลักษณะการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปไม่บ่นละกันทำต่อเราต้องโตตามนั้น เอาเป็นว่าสรุปประมาณนี้ไว้ก่อน แล้วถ้าหากแบบว่าคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติม อยากแบบว่าพี่สรุปด้านนั้นด้วยด้านนี้ด้วยด้านนู้นนู้นนู้นอยากรู้อันนี้อยากรู้อันนี้คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยววันที่ day หกสิบอ่ะเราก็จะทำแบบเดิม day หกสิบ ก็คืออีกสี่ สี่คลิปหลังจากนี้ week ที่ ห้า หก เจ็ด แปด week ที่ แปด สรุป แล้วก็จะเริ่มต่อ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สรุป อย่างนี้แบบนี้แบบนี้สำหรับในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึง หนึ่ง เดือนนะครับพันสองพันคนเนี่ยดีใจมาก ๆ ที่ยังดูกันอยู่นะฮะขอบคุณมาก ๆ นะครับ เอาไว้เจอกัน week ที่ ห้า ในอีก เจ็ด วันหลังจากนี้ ลงคลิปใช่มันจะ เจ็ด วันหลังจากนี้เพราะเผื่อตัดอีกต่างหาก เจอกันจ้า